ครับวันนี้พเฮียพามาดูนะครับ ต้นหมามุ้ยอินเดียนะครับ นี่นะฮะต้นหมามุ้ยอินเดียนะครับ ผมก็สภาพมันก็จะเป็นอันนี้คือเฮียปลูกเล่นๆดูนะฮะใบมันจะเป็นเหมือนใบถั่วอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดอกก็จะเหมือนดอกถั่วเหมือนกันนะฮะก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะครับ หมามุ้ยอินเดียนะตอนที่เฮียได้มามันจะเป็นเมล็ดดำๆนะครับ ใหญ่ๆนะฮะอันนี้คือลองปลูกเล่นๆดูนะครับ ไม่ค่อยได้รดน้ำมันก็ยังโต <laughs> คืองงมากนะครับ ก็อันนี้พามาดูลักษณะของต้นแล้วก็ใบของหมามุ้ยอินเดียนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ส่วนถ้าเป็นผลเนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อเหมือนผลผลถั่วนะครับ เหมือนผลผลถั่วถั่วและแต่ว่าเมล็ดมันจะใหญ่กว่านะครับ ตัวที่แคะออกมาแล้วเราไม่สามารถกินได้เลยนะฮะต้องคั่วให้สุกก่อนนะครับ มันมีพิษนะครับผมแล้วถ้าคั่วให้สุกแล้วเนี่ยวิธีกินครับก็จะมีบดเป็นผงหรือไม่ก็เอาไปแช่น้ำนะครับหนึ่งคืนแล้วก็ดื่มทั้งแล้วค่อยดื่มเป็นชานะครับ หรือว่าเราก็กินทั้งเมล็ดด้วยนะฮะแต่ว่าสรุปก็คือต้องเอาไปทำให้ให้สุกก่อนนะครับผมก็เอานี้พามาดูนะครับรีวิว ตัวดอกของหมามุ้ยอินเดียนะครับ เป็นแบบ สายพันธุ์เมล็ดดำนะครับผม ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับ สวัสดีครับ